อะไร อุ๊ย
ひどい。
อีธาน เออผมฮะ เออผมก็รู้อยู่ว่าคุณทนไม่ได้อะ เออแล้วก็คือคุณก็รู้ว่ามันเป็นผมเองที่แบบว่าต้องจัดการกับเรื่องนี้อะนะ เออ เพราะว่าจริงๆคุณก็เรียกว่าคุณนอนออฟฟิศเลยก็ว่าได้อะ อีธานไม่เคยชอบแมวเลย แล้วก็หมาด้วย เขาไม่ชอบสุดๆเวลาจะมีสัตว์นักล่าอยู่ในบ้านแม้จะตัวเล็กก็ตาม โฮปถอนหายใจ เธอปิดแท็บต่างๆบนเบราว์เซอร์ในคอมแล้วก็ตบไหล่สามีเบาๆ ทั้งแบบนั้นใบหน้าของเธอก็ยังมีความซึมเศร้าอยู่ลึกๆ อีธานเปลี่ยนท่าของมือ เขารู้ว่ามันยังไม่จบ โฮปไม่ใช่คนที่ยอมง่ายแบบนี้ เธอไม่เคยเลย พอมาคิดดูแล้วที่มันกลายเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะเขาเองก็ได้ การเป็นคู่รักมีบางอย่างต้องเสียไปเสมอ และเขาก็เรียนรู้เพิ่มเติมมานานแล้ว จู่ๆโฮปก็คิ้วขมวด
メールが来たみたい。よく読めないけど。仕事用のメールボックスだわ。
เอ่อไหนขอดูหน่อยเออก็หวังว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่แล้วกันนะ อืม The Middle Age are fine เดี๋ยวนะอ่าชื่อหนังสือเหรอ หรืออะไร เออ แต่ว่ามันเริ่มที่จะไหลออกจากหูฉันแล้วแล้วเนี่ย อีธานเอื้อมไปหยิบแล็ปท็อป แต่แล้วโฮปก็มาแย่งไป
契約の件は日曜日に話しましょうよ。仕事ばっかりで遊ぶ時間がないのはどっちかしら？
อ่า ก็ <laughs> เป็นฟรีแลนซ์ก็แบบนี้แหละ ก็แต่โทหน้าเอาเอาคอมคืนมา
はいはい、諦めたよ。
อ่า ตลกดีนะ แต่ในจดหมายก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Middle Age ที่ว่านี้เลย รวมถึงการจ่ายค่าเช่าด้วย ซึ่งอีอาซึ่งอีธานก็อ่านอยู่หลายครั้ง แต่ในจดหมายนี้ก็มีอยู่หนึ่งคำถามว่าอะไรคือ Selene ก็คิดไปคิดมาถึงคำตอบนั้น แต่เหลือบมองคำตอบก็แสนง่าย อีธานมี passion ในช่วงยุคเรเนซองส์เริ่มต้นเหรอเออกับประวัติศาสตร์และเป็นที่ปรึกษาด้วย และตอบได้ทันทีว่า Selene คือพระเจ้าแห่งดวงจันทร์ของกรีซ แต่ยังไงดูเหมือนคำถามมันก็ซับซ้อนไปของมันเองอยู่แล้ว อย่างน้อยอีธานก็คิดแบบนั้น อืม อีธานเนี่ยดำดิ่งกับงานเสมอจนอ่าเหมือนจะหมกมุ่นมากเกินไปต้องหาอย่างอื่นทดแทนแล้ว โดยรวมถือว่าน่าสนใจแต่ติดอยู่หนึ่งปัญหาคือจำนวนเม็ดเงิน อีธานก็เลยลังเล ซึ่งคนที่ส่งมาเนี่ยก็น่าเอ่อชื่อคุ้นๆซะด้วย ซึ่งพอไปคุยดูก็ปรากฏว่าเคยทำงานด้วยกัน และอีธานไม่เคยทำงานให้แบบฟรีๆ ปัญหาก็คือการทำในสิ่งที่ชอบให้กลายเป็นงานได้มันเหมือนกับการไต่เชือกที่ลื่น อีธานก็ไม่อยากให้โฮปผิดหวังด้วย เธอก็ support เขาเหมือนกันในการที่เขาจะกลายเป็นฟรีแลนซ์ แต่ว่าแค่นี้คงไม่พอ ในตอนที่เขากำลังจะตอบเมล
来ないの？
ตอนที่เดินกันโฮปก็คุยเรื่องแมวนิดๆหน่อยๆ ซึ่งอีธานไม่ได้อะไรมากมาย เขายังคิดถึงเรื่องจดหมายครั้งนั้นอยู่ คำถามนั้น ว่าเขาจะอยากตอบอะไรจริงๆกันแน่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าเคยรู้จักกับคนที่ส่งมาหรือเปล่าแล้ว ไม่เกี่ยวเลย ตอนนี้อีธานอยากแค่ได้คำตอบที่เขาจะอยากจะตอบเขา แปลกเหมือนกันที่ต้องรอให้โฮปนอนก่อน เขาจะได้ไปเขียน แอบไปเขียนเหรอเนี่ย เออ ซึ่งก็ยังไม่ได้ตอบจริงๆ เขาใช้ถ้อยคำสุภาพมากมาย แล้วก็กดส่งไป อีธานกลับมาที่เตียง โฮปก็ยังหลับลึกอยู่ เขาฟังเสียงเธอนอน หวังว่าจะไม่โป๊ะแตกว่าเขาตื่นมาทำอะไรสักอย่าง แต่เขาต้องการใช้อย่างอื่นจริงๆนั่นแหละ ไม่งั้นมันติดงานมากเกินไป ต่อให้จะผูกพันรักกันมากแค่ไหน แต่อยากพักมันก็มีเหมือนกัน อีธานเริ่มระบุแล้วว่ามันบางอย่างแปลกๆ หลังจากเมื่อวันเสาร์ก็น่าจะสัปดาห์หนึ่งแล้วมั้ง หลังจากที่ส่งจดหมายไป ไม่เป๊ะหรอก แต่ว่ามันเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่เขากดปุ่มส่งนั่น ในคืนแรกเขามองเห็นห้องตัวเองในฝัน What? โอ้โห แม่งฝันซะน่ากลัวเชียวเออ อะไรนะเอ่อเพดานกลายเป็นสีขาวทุกอย่าง พร้อมกับมีหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ส่องลงมา อีธานไม่เห็นตัวโคมไฟนั่นหรอก แต่ว่าเขาก็รู้ว่าแสงเบาๆเย็นๆแบบนี้น่าจะมาจากแสงไฟที่โต๊ะออฟฟิศ ซึ่งมันสว่างทั่วห้องไปหมด อีธานคิดว่ามันน่าจะเป็นหลอดแตกหรืออะไรแบบนั้นแล้วพูดเลยวะ เออ แต่ว่าโอเค นอกจากพื้นห้องและกำแพงห้องก็มีโซฟาเนี่ยที่สีแดงแรงสามเท่า โซฟานี้อยู่ตรงกลางห้องไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ก็นิ่งเงียบอาบแสงสีขาวอยู่อย่างนั้น โซฟานั่นดูเหมือนจะสั่นเล็กน้อยเหรอ ทันใดนั้น อีธานก็คิดขึ้นมาได้ว่าโซฟาน่าจะเหมาะสมกว่าถ้าจะวางไว้กลางห้อง แล้วเขาก็รู้สึกบางอย่าง เหมือนได้รับการสัมผัสบางอย่าง เขาอยากจะกรีดร้องอะไรต่างๆออกมาแต่เขาทำไม่ได้ เหมือนเขาเป็นอัมพาต มีแค่ลูกตาของเขาเท่านั้นที่ขยับได้ณตอนนี้ ที่เหลือไม่สามารถทำอะไรได้ และการมองเห็นของเขาก็แคบลงอย่างผิดปกติ อีธานแทบจะรู้สึกเป็นลมอยู่แล้วจนกระทั่งมีเสียงกระซิบของใครบางคนที่ข้างหูของเขา เขาได้ยินเสียงกระซิบนั่นเพียงแค่คำเดียว แล้วอีธานก็จำไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น โฮปเหมือนจะพึมพำบางอย่างระหว่างที่เธอหลับอยู่ที่นอนอยู่ข้างๆ ใช้เวลานานเลยกว่าที่จะกลับไปหลับได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ในตอนเช้า อีธานก็สลบไปอีกครั้ง อืม เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำในฝันที่ไม่เหลืออะไรเลย งานในมือดึงดูดความสนใจของเขามากกว่าแก้วที่หกอยู่ข้างตัวซะอีก เขาคิดถึงเรื่องงานในตอนที่เคี้ยวข้าวไปตอนเช้าตอนขับรถไปที่นู่นนั่นนี่ต่างๆนานามันเหมือนเป็นของขวัญคริสต์มาสที่ห้ามตัวเองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากรู้มากเท่านั้น อยู่บ้านก็ทำงานแต่ทำไม่ขึ้นเลยช่างแม่งละ ยังไงก็ตามเขาเกือบจะเสร็จงานโปรเจกต์นี้แล้ว ยังไงควรจะได้คำตอบเร็วๆนี้แล้วหรือเปล่า ช่างมัน อีธานคิดว่าเขาได้ปิดไฟล์ของโปรเจกต์ที่ทำไปนี้แล้ว ตอนนี้มีหลายอย่างมากที่อีธานยังไม่รู้คำตอบของเรื่องนี้นะทันที คำตอบที่แม่นยำและถูกต้อง อีธานไม่ได้หวาดกลัว เขาทำมาตั้งหลายครั้งแล้ว ถึงเขาจะต้องรอนานแค่ อืม อะไร เออ เขาไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรที่เขาเจอได้ในความลึกนั้น เออ เออ แล้วเขาก็เริ่มสำ เอ่อ ในการสำรวจครั้งนี้มีบางอย่างเริ่มเกิดขึ้น เขาเริ่มได้ยินคำพูดอะไรบางอย่าง โดยที่เขาไม่ได้เปิดทีวี หรือว่าวิทยุเลย และโฮปเมียก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วย เขาก็ทำวิจัยของเขาต่อไปโดยรู้สึกเหมือนว่ามีใครมองเขาอยู่ แต่พอหันไปก็ไม่เจอ พยายามย้ำตัวเองว่าอย่าหันไปจนเขาเริ่มโกรธ แล้วก็เริ่มลงแป้นพิมพ์ เหมือนสติเริ่มจะไม่อยู่กับตัวแล้ว หรือไม่มันก็มันหายไปและกลายเป็นที่ที่ประหลาดที่สุด วันหนึ่งเขาเจอดินสออยู่ในช่องฟรีซปักอยู่บนเนื้ออัดก้อนเหรอ เอามันละลายแล้วก็ดึงไม่ออกด้วย จังหวะนี้เขาควรที่จะหยุดคิด แต่ก็ถูกเครื่องทำกาแฟกวนใจอีก กับเงาเองก็มีบางอย่างแปลกๆไปด้วย เหมือนมันจะคมขึ้นหนาขึ้นลึกขึ้น หรือทั้งทั่วอพาร์ตเมนต์ บางทีก็ขยับด้วย แน่นอนอีธานเป็นคนเดียวที่รู้สึกว่ามันขยับ มันก็ไม่ได้ขยับอย่างที่เห็น ถ้าอีธานไม่ได้ตั้งใจดูดีๆ เขาอาจจะคิดไปเอง มันก็มีที่อธิบายได้อยู่ว่าอย่างอาการเครียด และมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆมากๆ ถ้าเกิดว่าเราจมดิ่งกับอะไรสักอย่าง ถึงมันจะดูเหมือนถูกแต่คิดแล้วก็ผิด เขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มีบางวิจัยเหมือนกันที่เขาใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนในการหาคำตอบ แต่มันก็คืบหน้า แต่ในครั้งนี้มันเหมือนกับทุกอย่างวนอยู่กับที่ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเขาก็ยังไม่ได้ส่งอะไรกลับไปให้ส่งงานกลับไปให้เพื่อนคนนี้เลย ในใน reply เนี่ยอีธานก็ถามนู่นถามนี่ไป กลายเป็นว่ามันคล้ายเหมือนจะกลายเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ชายคนนี้ไม่เคยถามความคืบหน้าของงานอีธาน แต่คำถามนี้อีธานถามตัวเองมากกว่า ซึ่งคำตอบไม่เคยดีเลย แน่นอนว่าอีธานเริ่มนอนไม่หลับ เขานอนหลับยากแล้วก็ชอบตื่นมาตอนกลางดึก และจำฝันตัวเองไม่ได้ คืนนั้นเขาตื่นไปประมาณ สามสี่ ครั้ง ตอนแรกอีธานหลับได้แล้วแล้วก็ตื่นแทบจะทันทีเลย แต่พอเขาลืมตาอีกครั้ง รอบนี้ความง่วงกลับไม่มา เขารู้สึกหิวน้ำ แต่ว่าก็ไม่เจอรองเท้าแตะอยู่ที่จุดเดิม เสียงคุยอาจจะปลุกโฮปได้ เขาก็เลยเดินไปห้องครัวทั้งอย่างนั้นเลย แต่พื้นห้องมันเย็นแปลกๆ เย็นสุดๆ อีธานเย็นจนแบบว่าไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมองก้มลงไป What? ฮะ แล้วในตอนที่เขามองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขาเห็นกับเงา ไม่แปลกใจเลยว่าเป็นเงาผู้หญิงแน่ๆ ผู้หญิงแก้ผ้าด้วย อีธานเห็นได้ชัดว่าเออมันมีจุก เออ แต่ว่าก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมันเย็นได้ขนาดนี้ แปลกใจสิ อะไรวะ เงานั่นก็เคลื่อนไหวไปตามกำแพง เออ เหมือนเธอกำลังเต้นอยู่ เต้นอยู่ในความเงียบงัน แล้วหูของอีธานเหมือนจะได้ยินเสียงเพลงด้วย เออ การมองเธอเต้นนี้ทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ เออ เขาถูกทำให้เป็นอัมพาตเหมือนกับตอนที่อยู่ในฝันครั้งนั้น ถึงแม้เขาจะจำไม่ได้ก็ตาม ในตอนนั้นเขานึกอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ได้ นี่อะไร ความรู้สึกคันตาเลยทำให้เขากระพริบตาได้ ทุกอย่างดำมืดไปชั่วครู่ แต่แล้วเงานั่นก็หายไปแล้ว มีแค่เสียงเงา เอ่ย แสงเงาสะท้อน แล้วก็เท้าของอีธาน ไม่ได้เย็นเหมือนตะกี้นี้แล้ว มีแสงสะท้อนวิ่งไปวิ่งมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตะกี้อะไร ฉันเห็นอะไรกันแน่ หรือเขาเห็นอะไร เขาเดินเข้าไปในลึกในห้องครัวแล้วเขาก็กระดกน้ำดื่ม ตะกี้นี้ไม่ใช่ภาพหลอนแน่ ถึงห้องครัวจะไม่ใช่แบบนั้น แต่เขารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่ภาพหลอนแน่ๆ และที่เขาต้องการก็คือคำอธิบาย ก็เลยบอกเรื่องนี้กับโฮปในตอนเช้า มันมีทีวีโปรแกรมเหรอ กับผมเห็นมาสักพักแล้วว่าไอ้สองไอ้สองไอ้สองขวาบนเนี่ยมันอะไรนะ มีจุดแดงขึ้นคืออะไร เอาลองจิ้มดูนะ ทีวีโปรแกรม What?
จิ้มแล้วก็เข้าหน้านี้เลย คืออะไร อุ้ย Devil is made of clay and tomato soup just like ฮะ ปีศาจเนี่ยถูกสร้างจากดินเหนียว แล้วก็ซุป ซุปมะเขือเทศ ก็เหมือนกับมนุษย์คนอื่น ดินเหนียวกับซุปมะเขือเทศ อุ้ย สัมภาษณ์กับปีศาจ อ้อ ช่วงนี้เริ่มดึกแล้วและผมจะมา เธอเสิร์ฟซุป ซุปมะเขือเทศ เออ เธอเคยเสิร์ฟอย่างอื่นนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านั้น ฉันกำลังอยู่ในซุปมะเขือเทศ พวกเขากำลังกินซุปมะเขือเทศ ฉันก็เลยเข้ามาได้ What คืออะไรซุปมะเขือเทศ เออ หน้าเมนู แล้วก็เนี่ยมี something change อันนี้คือ ฝนตกหรือเปล่า ตุลาที่แปด ผมได้ F ในการเขียนเอเซ่ครั้งนี้แม่ผมต้องโกรธมากแน่เลย คนขับรถบัสเองบอกว่ามันดีแล้วนะ แต่ว่าผมเออผมควรจะเขียนต่อไป เขาก็เป็นคนดีนะ เออ อย่างน้อยผมก็ยังคงมีเออเกรด B บ้าง แต่ว่า หวังว่าแม่จะไม่ อะไรมากเกินไปโอ๊ย เธอเออ คุณ คุณได้เอา เอ่อ Did you give anyone เออ คือแบบว่าถามเผื่อไว้ก่อนนะ ว่าคุณได้ให้กุญแจอพาร์ตเมนต์เรากับกับใครอื่นบ้างไหมแบบ แบบเผื่อน่ะ
え？
เออ พอโฮปได้ยินแบบนั้นเธอก็แข็งทื่อไปเลย คือว่าแบบว่า แบบว่าคุณเคยให้ใครเข้ามาหรือเปล่า
あるわけないでしょ。いきなりどうしたのよ。
คือผมรู้สึกเหมือนมีใครมาบ้านเรายังไงก็ไม่รู้
え、どういうこと？
ก็หมายความที่พูดนั่นแหละ มันเริ่มตั้งแต่ที่ผมเห็นอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันเริ่มสุ่มมาแล้วก็หายไป อย่างเมื่อวานผม อืม
昨日どうしたの？
ตอบอย่างเลี่ยงๆกับพูดไปตรงๆ มัน เพี้ยนแต่ว่า ความอืมว่าด้วยความสัมพันธ์แต่มันเป็นผู้หญิงนี่ใช่ไหมถ้าเราเห็นเป็นเงาผู้หญิงเพราะงั้น เพราะงั้นคือ <laughs> คือสภาพสภาพไอ้สภาพไอ้เวอย่างเงี้ยมันส่งคล้ายว่าคล้ายว่าเมียเราจะนอกใจอย่างงี้ป่ะเมียเราแต่ไม่ไม่รู้เมียอีธานน่าจะนอกใจเออมันสุ่มเออมันเชิงมามันมันมาเชิงนี้ได้แต่ถ้าพูดไปแล้วว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งป่ะ ไม่รู้แฮะเออ เอาไม่ save ด้วยเพราะว่าอ่ะ ไปตอบไปตรงๆ <laughs> คือเมื่อวานผมเห็นใครบางคนอยู่แบบอยู่ในห้องครัวเราเมื่อคืนน่ะ น่าจะเป็นผู้หญิงอะ เออ แล้วก็ เออ ตอนนี้อะไรนะ เออเอาคิ้วหายขมวดเลย อืม เธอก็พิงหลังแล้วก็หัวเราะออกมา
ああ、なんだ、そのこと。えっとね、実はあなたのカップケーキをこっそりもらっちゃったの。うーん、なんていうか、最近全然会えてなかったから、甘いお菓子が夜のお楽しみって感じでね。っていうか、あのカップケーキのことまだ覚えてたのね。びっくりしたわ。冷蔵庫にみっかくらい入ってたのに。
โฮปเหลือบมองอีธานแล้วหวังให้เขาฮาด้วยแต่แล้ว เขาก็ยังดูน่าเครียดจริงจังอยู่ เธอพูดถึงอะไรแบบนั้นแต่ก็ อืม แล้วเธอก็เริ่มคิ้วขมวดต่อ ไม่เอาน่าคือว่าคุณไม่ได้แอบให้กุญแจไปกับใครหรือว่าไปตั้งใจทิ้งไว้อะไรอย่างนั้นเออไม่ได้ตั้งใจทิ้งไว้อะไรที่ไหนใช่ไหมไม่ลืมนะ
オフィスにいるときはいつも適当なところに鍵を置きっぱなしにしてたけど、盗むような人はいないと思うわ。でも、確かにたくさんいたかもしれないわね。毎月持っている破産するリスクのバランスを取るだろう。
มั่นใจนะว่าเพื่อนร่วมงานคุณไม่ได้มาเล่นแผลงๆอะไรกับบ้านเราเนี่ย
騙す？ちょっとちょっと、一体どうしちゃったのよ、イーさん。落ち着いて、そして信じて。ね、仕事が終わったら休んで。気がおかしくなるのは家族に一人で十分よ。いいわね。
อีธานรู้สึกเป็นไอ้งั่งขึ้นมาทันที ไอ้งั่งที่เหนื่อยด้วย ผู้หญิงแก้ผ้าในห้องครัวเนี่ยนะ เออก็แง่ละ ฉันเขาอาจจะทำงานหนักเกินไปก็ได้ ก็เลยเดินละเมอแบบนั้น เขาก็บีบมือโฮปกลับ ผมสัญญา ผมโทษทีผมมันบ้าสุดๆ ผมอาจจะแยกความฝันกับความจริงไม่ออกแล้วก็ได้
ローラに電話したらどう？
ไม่ละอันนั้นเอาไว้ทีหลังเลย ผมผิดเองอ่ะ ผมรู้มันแย่มาก แต่ว่าผมก็ต้องโปรเจกต์ ผมก็ต้องทำโปรเจกต์ให้เสร็จ ถ้าเฟืองทุกอย่างเข้าที่แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ตกลงมาอีกผมสัญญาเลย
そんなこと言わないで。本格的な治療はいらないと思うけど、専門家に相談したら少しは楽になるかもしれないじゃない？
แต่ผมก็ไม่ควรที่จะมาเริ่มสงสัยคุณก่อน ผมเข้าใจอยู่ว่าตอนนี้คุณก็มีปัญหาเยอะพอแล้ว แล้วงานตำแหน่งใหม่คุณเป็นไงบ้าง
まだクビになってないわよ。まあ、まだ慣れてもいないけどね。新しい仕事は面白いけど、本来求められてるよりじゅうばい遅く働いてるような気がするの。だから月末には残業が多くなるかも。
เออก็ถึงผมจะยังไม่ใช่หัวหน้าหน่วยแบบคุณก็เถอะแต่ว่าผมก็พอจะมีปัญหาคล้ายๆกัน นี่คุณไม่ได้เอาความเครียดอะไรมาลงกับผมบ้างเลยเหรอทำไปได้ยังไงเนี่ย
ま、夜にはカップケーキを食べることにするわ。イーさんもそうしたら？とにかく心配しないで。鍵を誰にも渡したりしないから。まあ、ずっと二人でやってきたから。もしかしたら。
แมวเหรอ แมวไหน
とにかく、働きすぎたり考えすぎたりしないでね。少なくとも、私にはいつでも何でも話して。心配しないで。猫はいないわ。
โฮปเราคุยเรื่องนี้กันแล้วนะ
どういう意味？何かまずいことでも言ったかしら。
ให้ตายเถอะโฮปนี่มันอพาร์ตเมนต์ผมแล้วผม
今から一人でしょ？行ってくるわ。あの猫、かわいそうだったな。あんなに痩せてたし。まあ、私もかわいそうだけど、寂しいな。本当に寂しい。
โฮปผม
いいよ。泣きそうだから。もう本当に時間がないから行かなきゃ。後でね。
ไว้เจอกัน